ท่านอาจารย์ของข้าคือจอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 372 ภูเขาเซียวเซียนอย่างนั้นหรือ แอดขอเปลี่ยนนะขอรับจากภูเขาน้ำกร่อยเป็นภูเขาเซียวเซียนนะขอรับ สถานที่นั่นมันอยู่ที่ใดกัน มันคือบ้านเกิดของข้าเอง สถานที่แห่งนั้นเหมือนกับเงาสะท้อนตัวตนของข้า มันไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วนอกจากความหนาวเหน็บและความมืดมิด ข้าไม่รู้ว่าทำไมศิษย์พี่รองต้องพูดเกี่ยวกับบ้านเกิดว่ามีแต่ความหนาวเหน็บและความมืดมิดเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดเขาก็มีบ้านเกิดให้กลับ แต่หมู่บ้านของชาวมนุษย์เผือกของข้ามันไม่มีอีกต่อไปแล้ว ศิษย์พี่รอง ท่านกำลังพูดถึงข้าอยู่อย่างนั้นสินะ ข้าเคยได้ยินมาก่อนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าศิษย์พี่ของข้าจะไม่ได้มีเจตนาจะตำหนิข้า ศิษย์พี่รอง ท่านเชื่อหรือไม่ว่าในโลกนี้จะมีคนที่มีชีวิตยืนยาวถึง 2,000 ปีได้ คำถามนี้ช่างเป็นคำถามที่ดูโหดร้ายไปหน่อยนะ มันเป็นคำถามที่ข้าไม่เคยแม้แต่จะฝันถึง ท้ายที่สุดแล้วด้วยเผ่าพันธุ์ของข้า การที่ข้าจะมีชีวิตอยู่ถึง 1,000 ปีได้ มันก็นับว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้วล่ะ แล้วคนแบบข้าจะมีสิทธิ์ไปพูดถึงชีวิตที่ยืนยาว 2,000 ปีได้อย่างไรกัน แล้วเจ้าล่ะ เจ้ามีความเชื่อแบบนั้นหรือเปล่า ศิษย์พี่รอง ข้าได้ตามหาอะไรบางอย่างมาโดยตลอด ของสิ่งนั้นเรียกว่าเฉินกวาง มีหลายคนพูดเอาไว้ว่า ผู้ที่ได้ขี่เฉินกวางจะมีอายุยืนยาวถึง 2,000 ปี แต่ถึงแม้ว่าข้าจะตามหามานานสักแค่ไหน ข้าก็ไม่เคยค้นหาเจอเบาะแสมันเลยแม้แต่น้อย การมีชีวิตอยู่ได้นั้นไม่จำเป็นจะต้องมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษ แรงผลักดันที่สำคัญต่างหากล่ะ คือการดำรงอยู่ของชีวิต ความหวังคือการมีชีวิตอยู่นั่นแหละ ทำจิตใจของเจ้าให้มั่นคง อย่าสูญเสียความตั้งใจของเจ้าไปซะละ จงค้นหาต่อไปเถอะนะ ศิษย์น้อง ศิษย์พี่ แม้ว่ามันจะมีโอกาสอันน้อยนิดมากแค่ไหนก็ตามอย่างนั้นเหรอ โอกาสน้อยนิด มันก็ยังดีกว่าไม่มีโอกาสเลยไม่ใช่หรือไง ศิษย์พี่รอง ขอบคุณศิษย์พี่รองมากเลยเจ้าค่ะ ที่ให้คำแนะนำแก่ข้า ศิษย์น้องหญิง เจ้าควรจะกลับได้แล้วล่ะ เจ้าค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะเจ้าค่ะ ศิษย์พี่รอง ดอกบัวทองคำที่อยู่ใต้ร่างโลกุตรกายตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม ที่ดอกบัวทองคำมีจุดอะไรบางอย่างสีม่วงกำลังลุกลามอย่างช้าๆมันเป็นจุดสีม่วงที่ดูคล้ายกับศัตรูพืชที่กำลังอยู่บนดอกบัว ไหน ลองเดินพลังลมปราณเพื่อระงับมันดูหน่อยสิ หลังจากที่ระงับไปครั้งแรกจุดสีม่วงที่สังเกตเห็นก็ได้แค่ถูกพลังลมปราณอันมหาศาลของข้าข่มเอาไว้ แต่ว่ามันยังไม่ได้จางหายไปไหน การต่อสู้ครั้งนี้ข้าไม่ได้รับชัยชนะมาได้อย่างง่ายๆในความเป็นจริงแล้วมันเป็นการต่อสู้ที่ยากที่สุดเมื่อเทียบกับการต่อสู้ครั้งอื่นๆแม้กระทั่งตอนที่ข้าได้ประลองกับศิษย์พี่ใหญ่ของตัวเองที่ป่าเมฆากระจางในตอนนั้นข้าก็ไม่ได้ถูกบีบบังคับให้ใช้พลังทั้งหมดที่มีเหมือนอย่างในวันนี้ ในความคิดของข้าในตอนแรก จางหยวนฉานเป็นเพียงแค่เจ้าสำนักธรรมดาธรรมดา เขานั้นเป็นคนที่ขี้ขลาดรักตัวกลัวตาย และเขาก็คงจะเป็นคนที่มีฝีมือไม่เท่าไหร่ สำหรับข้าแล้วข้าควรจะจัดการกับจางหยวนฉานได้โดยเพียงแค่ดาบเดียวใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าจางหยวนฉานนั่นมันจะทำให้ตัวข้าต้องลำบากถึงขนาดนี้ ยอดคนทรงจากลั่วหลานอย่างนั้นสินะ เจ้าก็แค่โชคดีเท่านั้นที่มาต่อสู้กับข้า ไม่ใช่ แจ้งข่าวให้กับนิกายโยมิงสาขาย่อยอื่นๆทราบซะบอกไปว่าการต่อสู้ระหว่างท่านอยู่สร้างหลงและก็จางหยวนฉานมันไม่ได้ง่ายได้อย่างที่คิด ทราบแล้วขอรับ อย่างน้อยที่สุดนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราสังเกตเห็น คำพูดของพวกเราสามารถตีความได้มากมายหลายอย่างท่านอยู่สร้างหลงอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่บางทีก็อาจจะล้มตายไปในการต่อสู้ก็เป็นได้ และแล้วจากการตีความของจดหมายข่าวลือต่างๆซึ่งเป็นข่าวใหม่ก็ถูกลือไปทั่วทั้งยุทธภพ สำนักใหญ่ต่างๆที่ได้ฟังข่าวลือเช่นนี้ต่างก็โล่งอกเมื่อใดที่มีคนเผยแพร่ข่าวลือมากพอข่าวลือพวกนั้นย่อมมีความน่าเชื่อถือและย่อมกลายมาเป็นความจริง เมื่อเวลาผ่านไปข่าวลือนี้ก็ถูกลือกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนักเล่าเรื่องบางคนพยายามที่จะพูดจาตกแต่งพูดเรื่องนี้ให้เกินจริงไปด้วยซ้ำในการต่อสู้บนแท่นบูชาหยกเขียวดาบปีศาจอยู่สร้างหลงไม่สามารถที่จะเอาชนะจางหยวนฉานได้ดาบปีศาจได้รับบาดเจ็บสาหัสไปในที่สุด แล้วทำไมคนที่ขี้ขลาดตาขาวอย่างจางหยวนฉานถึงได้กล้าต่อสู้อย่างกระทันหันกับดาบปีศาจด้วยกันล่ะเนี่ย เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกนะ ดาบปีศาจมั่นใจในตัวเองมากเกินไปท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบกับความหยิ่งทะนงของตัวเองซะแล้วหรือว่ายุคสมัยที่รุ่งโรจน์ของศาลาจินติงซานมันกำลังจะสิ้นสุดลงจริงๆเนื่องจากอยู่สร้างหลงไม่ได้ปรากฏตัวเลยนับตั้งแต่นั้น ข่าวลือนี้ทั้งหมดจึงน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ณยามราตรีของคืนคืนหนึ่งณใจกลางของสุสาน ยังไงซะเวทมนต์คาถามันก็ยังแสดงผลของมันอยู่ อยู่สร้างหลง เจ้าจะต้องหายไปจากโลกใบนี้ ต่อไป ก็ถึงคราวของศาลาจินถิงซาน ศิษย์น้อง ข้าจะลากศาลาจินถิงซานทั้งหมดตามเจ้าไปที่โลกหน้าด้วย7 วันต่อมาที่ห้องโถงใหญ่ของศาลาจินถิงซาน ลู่โจได้กำลังนั่งคิดถึงวิธีที่จะสามารถขึ้นไปถึงขั้นที่ 9 ในขณะที่หยวนเอ๋อตัวน้อยก็กำลังเรียนบัลเล่ต์ไม่ใช่เรียนลีลาศไม่ใช่ฝึกควบคุมพลังของตัวเองอยู่อย่างขมักเขม้น
ลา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  ลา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 
ในตอนนั้นเองหมิงซืออิงก็ได้เดินเข้ามาในห้องโถง
ศิษย์พี่ซีศิษย์พี่ซีท่านดูข้าสิข้าสามารถควบคุมสายสะพานนิพพานของข้าให้เป็นรูปร่างต่างๆได้แล้วล่ะเป็นไงล่ะเจ๋งไหมเจ๋งไหมท่านอาจารย์เป็นคนสอนข้าเองเลยนะ
ว้าวเจ๋ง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 ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากเลยศิษย์น้อง ท่านอาจารย์ขอรับมีจดหมายมาจากเจ้าเจียงอาเฉียนขอรับ เจียงอาเฉียนไม่ใช่คนไร้ฝีมือเขามีความสามารถในการจัดการเรื่องต่างๆเพียงเวลาแค่7 วันหลังจากที่ออกจากศาลาจินติงซานเจียงอาเฉียนก็สามารถสืบข่าวได้แล้ว นอกจากการพูดจาโอ้อวดและก็ยกยอตัวเองนั่นแหละที่ทำให้คนอื่นหมั่นไส้เขามากๆอ่านซะ ทราบแล้วขอรับ อะแฮมอะแฮม
ท่านผู้อาวุโส ในตอนนี้ข้ายังไม่ได้สืบสวนเรื่องที่ท่านมอบหมายให้ข้าทำ ทั่วทางยุทธภพในตอนนี้นะกำลังมีข่าวลือกันว่าเกิดเรื่องร้ายแรงกับดาบปีศาจเขาได้พ่ายแพ้กับจางหยวนฉานแต่ถึงแบบนั้นข่าวลือพวกนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยัน ข้าจะรีบยืนยันข่าวลือโดยเร็วที่สุด จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องแจ้งให้ท่านได้ทราบ นิกายโยมิงได้ยึดครองมณฑลอี้ได้แล้ว
เว่ยซูซานตัวปลอมไม่อาจที่จะสามารถระงับความวุ่นวายในมณฑลอี้ได้ ข่าวสารที่ข้าได้มามันมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าพื้นที่ว่างบนกระดาษหน้านี้หมดแล้วโปรดพลิกอ่านหน้าถัดไป ไอ้เจ้าบ้านี่มันกำลังทำอะไรอยู่นี่มันเขียนจดหมายด้านหลังด้วยงั้นเหรอ ทำไมก่อนหน้านี้ข้าถึงไม่สังเกตเห็นกันนะ
อาแฮมอาแฮม จากข่าวลือที่มีไปทั่วทางยุทธภพว่าม่านพลังของศาลาจินติงซานได้จางหายไปแล้วและการหายตัวไปของท่านอยู่สร้างหลงและขีดจำกัดที่ใกล้เข้ามาถึงของท่านปรมาจารย์ตอนนี้สำนักฝ่ายธรรมะทั้งหมดพวกเขาพยายามที่จะก่อตั้งพันธมิตรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ฮ่าท่านปรมาจารย์ นี่มันก็นับว่าเป็นเวลานานมากแล้ว นับตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ข้าได้เขียนจดหมายมาหาท่าน ถ้าหากท่านมอบดาบดีๆให้กับข้าเป็นการตอบแทนสักเล่ม ข้าจะต้องมีแรงผลักดัน มีแรงจูงใจในการทำงานมากกว่านี้อย่างแน่นอน <laughs>
จดหมายส่วนแรกเป็นจดหมายที่มีประโยชน์ แต่ว่าส่วนที่สอง เฮ้อข้าไม่น่าไปเสียเวลาอ่านมันเลย ท่านอาจารย์ ข่าวลือยังไงก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือ พลังวรยุทธ์ของศิษย์พี่รองนั้นลึกล้ำมาก ไม่มีทางเลยที่จางหยวนฉันจะสามารถสัมผัสได้แม้เพียงแค่เส้นผมของศิษย์พี่รองด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าจางหยวนฉันก็เป็นเพียงแค่ผู้ขี้ขลาดตาขาวรักตัวกลัวตายเท่านั้นขอรับ จากรางวัลของระบบที่ข้าเพิ่งได้รับมาก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าเรื่องในครั้งนี้จะซับซ้อนมากกว่าที่คิด แต่ถึงยังไงซะ ข้าก็มั่นใจว่าจางหยวนฉันได้ตายไปแล้ว แต่ถึงแบบนั้นข้าเองก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้อยู่สร้างหลงได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว เพราะข้ายังไม่อาจจะรู้ได้ว่าถ้าลูกศิษย์ของข้าคนใดคนหนึ่งตาย ระบบมันจะแจ้งเตือนหรือไม่ ศิษย์พี่รองของเจ้าชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียว เขาไม่ชอบที่จะเขียนจดหมาย
ท่านอาจารย์พูดถูกต้องแล้วขอรับ ศิษย์พี่ก็โตมากแล้วเขาควรจะเรียนรู้ได้แล้วว่าการเขียนจดหมายตอบกลับ มันเป็นอะไรที่ดีกว่าการหงายเงียบไปเฉยๆแบบนี้
ปล่อยเขาไปก่อน ข้าไม่ต้องการจะปล่อยให้อยู่สร้างหลงต้องไปเจอกับอันตรายจริงๆหรอก ถ้าหากตัวข้าต้องสูญเสียผู้ช่วยชั้นยอดแบบนี้ไป การที่ข้าจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปที่นี่ก็คงจะเป็นเรื่องยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีก
ท่านอาจารย์ และพวกเราควรจะทำอย่างไรกับศิษย์พี่ใหญ่ดีละขอรับ ตอนนี้เขาได้เข้าพิชิตมณฑลอี้ไปแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าเขากำลังวางแผนจะต่อต้านเหล่าราชวงศ์
ข้าเองก็อยากจะไปพบกับเจ้าศิษย์ทรยศคนนั้นด้วยตัวเองเหมือนกัน เพื่อที่จะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แต่การที่ข้าจะหาอยู่เจิ้งไห่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย นิกายโยมินมีสาขาย่อยรวมไปถึงฐานทัพลับกระจายอยู่มากมาย หลังจากการต่อสู้กับหยูซ่างหลงที่ป่าเมคากระจาง ก็ไม่มีใครรู้อีกเลย ว่าหยูเจิ้งไห่จะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนในตอนนี้มณฑลอี้เองก็กว้างขวางจนเกินไป การจะไปตามหาหยูเจิ้งไห่ในตอนนี้ก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร ยิ่งไปกว่านั้นนิกายโยหมิงยังขยายตัวจนมีสาวกกว่าหลายหมื่นหลายแสนคน นอกจากนี้ยังมีสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่เป็นมือขวาของหยูเจิ้งไห่อีกด้วย และพวกเขายังมีซืออูหยาซึ่งเป็นมันสมองชั้นยอดในการวางแผน นับตั้งแต่ที่ข้าทะลุมิติมายังโลกใบนี้ข้ายังไม่เคยพบกับหยูเจิ้งไห่เลยสักครั้ง แม้ว่าจะมีโอกาสใกล้เคียงกันหลายครั้งแล้วก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วหยูเจิ้งไห่ก็มักจะหนีไปได้ตลอด ตาแก่อย่างข้า นี่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือไงกัน บอกเจ้าเจียงอาเฉียนให้ตรวจสอบเรื่องของมณฑลอี้ซะ ถ้าหากเดี๋ยวข้ามีเวลาข้าจะไปที่มณฑลอี้เพื่อที่จะจับจิตทรยศนั่นด้วยตัวเอง
ทราบแล้วขอรับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ในตอนนี้มีข่าวลือหนาหูไปทั่ว ผู้คนมากมายคิดว่าพวกเราศาลาจินติงซานเพลี่ยงพล้ำให้กับศัตรู ท่านอาจารย์ ได้โปรดอนุญาตให้ลูกศิษย์คนนี้ลงไปจากภูเขา เพื่อไปสั่งสอนพวกมันหน่อยได้ไหมขอรับ
ท่านก็แค่คิดจะออกไปเล่นสนุกข้างนอกไม่ใช่หรือไงกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน ไม่ได้การละ ถึงเวลาที่ข้าจะต้องแสดงความภักดีต่อท่านอาจารย์ ข้าต้องรีบคุกเข่า เอ๊ะ เอ๊ะ
คารวะท่านอาจารย์ ขอให้ท่านอาจารย์มีอายุยาวหมื่นปีหมื่นปีหมื่นปีขอรับ